หนึ่งนาทีกับกปถ.
การตัดสินใจซื้อรถมือสองไม่ควรดูเพียงภาพลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ควรต้องตรวจสอบดูเครื่องยนต์และอุปกรณ์ภายในด้วย เช่น ระบบหล่อเย็น ต้องตรวจดูรอยรั่วของน้ำหล่อเย็น การเสื่อมสภาพของท่อน้ำ โดยท่อที่เสื่อมสภาพอาจมีลักษณะแข็งกระด้าง แตกร้าว หรืออ่อนนิ่มจนเละ ตรวจดูการรั่วไหลของน้ำมันเครื่องและน้ำมันเชื้อเพลิง ทดลองสตาร์ทเครื่อง และฟังเสียงผิดปกติของเครื่องยนต์ รวมทั้งสังเกตควันไอเสียด้วยว่าผิดปกติหรือไม่ นอกจากนี้ต้องสังเกตดูการสึกหรอและการหย่อนของสายพาน การแตกร้าวของฝาครอบจานจ่าย สภาพของแบตเตอรี่ ตรวจดูสีของน้ำมันเครื่องบนก้านวัด ถ้าดำผิดปกติหรือเป็นสีน้ำตาล แสดงว่าเครื่องยนต์อาจมีปัญหา และที่สำคัญอย่าลืมลองหมุนพวงมาลัยด้วยว่ารถมีเสียงดัง หรือมีความสัมพันธ์กับการหมุนหักเลี้ยวของล้อหน้าหรือไม่
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก